แม่ไลฟ์สดบ่ค่ะ
บ่แม่มันเพิ่งมาถ่ายเป็นคลิป
ที่อยากซื้อหมามาเลี้ยงบ่
ค่ะ บ่ค่ะมันนั่น
มันมาออกลูกอยู่หั่น
มาจรจัดมาแต่ไสบุค่ะแล้วบัดนี้มันมาเซิง
หมาหนัก ขนปุยดีเด้
เดี๋ยว
แมน
อยู่หน้าบ้านแล้วบัดนี้มันออกหาตูนมันค่ะหนูก็เลยได้เลี้ยงไว้
มีแต่ตัวงามๆ
อุ้ยขอจากตัวได้ไปยัง
แมนนี่ตัวงาม
ไป
แม่บ่ให้
เอา
แม่อุ้มบ่ให้แม่อุ้มฮักหลายหลานยายหลานยายอยู่
ไปขอแล้วตัว
ตาน
เออหลานยาย
เซิง
ง่ายนะ
หลานยายอยู่เลี้ยงก็หมดเลยแหม่
เจอข่อยไม่อุ้มมาแรงเจ้า
ไปเปียดตัวแม่ค่ะ
โอ้ยไอ้จะเลี้ยงหมาเลี้ยงมันตัวคอมันหลอดก่อนหัน คุ้มมันคุ้มท้องก่อนหัน
บายพี่ พี่
แต่ก่อนผู้ใดนี่แต่ก่อนอ่อนจะลาบ่ จะไปเสียตู้เย็น
โอ้แม่อุ้มว่าสิเลี้ยงก็หมดทั้งอันห้าตัวนั่นติล่ะ
จะไปเสียตู้เย็นเด้อแต่ก่อนอ่อน
แม่นค่ะ
ห้าคือสี่กว่าลูก
จะลาเสียเด้อ
หาตัวค่ะ
ป๊าด
แม่บ้านคอกแรกกันเพิ่นบ่ให้อันให้คนว่าซั่นค่ะถ้าสิให้ต้องให้เบิดว่าซั่น
มันแก่
คือเคสอีหยังบ่
แม่มันไปอยู่หั่นซั่นติฮะนี่
แม่ค่ะแม่
ว่าจะสร้างให้คลิป ว่าจะสร้างให้คลิปอันไม่ได้สร้างอะไร
บักอันบักดำๆอ้วนๆนั่นอันพ่อบักหลงพะนะน้อง
แต่กองูเหลือม
ตัวใหญ่ๆแม่พ่อบักหลงแม่
อืมแม่นแม่นบ่ค่ะแม่
แม่ร้านนั่นเสริมสวยนี่เพิ่นเว้าสู่แม่ไฝฟัง
โอ้ค่ะ
บัดนี้บักหลงนี่มันเป็นลูกหมาเฮียนนี่มันแล่นมานำมันเลยบ่กลับมันเลยอยู่นี่เลย
กินได้อยู่ดี
เวลากินไอศครีมค่ะพี่น้องไทยมาฝาก FC แม่ใหญ่ไฝเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะเด้อ
มันกินได้อยู่เลย
แสบว่าแสบเป็นไงไอ้คือ
ของพี่อ้อนอัจฉราเนี่ย
ไม่ได้โฆษณานะ
ตอนนี้เรากำลังรอซ้อมอยู่นะคะ
ยอดเลยจริงๆที่โบ ผมซื้อรอบแรกไอ้ซื้อรอบแรก
ท่านนี่ก็ พระเอกน้อยเฮาค่ะตอนนี้อยู่ในคาบพระเอกน้อยอยู่
บ่ได้อยู่ในข่าวพระเอกหน่อย
ผมแสดงว่ามันแซ่บเลย
มันได้หน่อย
เป็นแม่นมเป่าน้องยู่
ดี
แม่นมนางหัว
พระ
ถ้าพี่อ้อนอัจฉราจะทำอะไรก็ทำอะไรให้มันสะอาดนะครับอย่าไป
นางโงกกันสองคนกับหัวกันสองคน
เออ
ทำเหมือนร้านลาบแบงค์นนทชัยไม่เอานะครับรู้
ขนมปังขนม
ว้าย
ร้านนี้ไหม
วันนั้นพี่โบไป
เอามันบ่เป็นหยัง
โอ้กลับมา
น้องคือว่าอิหยังสั่นว่าหั่น
ขนมปังรูปคนผู้หญิง
บอกไปแล้วค่ะแม่ต้นคลิปแม่ เปียกสู้ไปแต่ต้นคลิปแล้ว
ก็เลยคิดว่าย่ำใดก็เลยโอนหัวบ่ได้
มันเป็นขนมปังอิหยังฮะนี่
สตาร์บัค
สตาร์บัคค่ะ
ไม่ วันนั้นน่ะ
อ๋อ
ผมไปวันนั้นน่ะโอ้รอคิวยาวมากคนเต็มหน้าร้านเลยใช่คนเต็ม
ไอ้แม่ไปก็ยังบ่หัว
แม่บ่รู้เด้
หน้าร้านเลย
ทำไมอ่ะ
รถชนกันอยู่หน้าร้าน
จับปะ
เป็ดจ่า
อยากกินแตงโมบ่ลูก ฮะเห็นไหมเอาหน่อยนะ
น้องมิลินติ
ลาบเลือดลาบนี่กินเข้าไปแล้ว
ทางนี้ก็น้องแบมแบมแบมค่ะกำลังกินก๋วยเตี๋ยว
บอกเลย มันเน่าเนื้อมันเน่า
โอ้ยทั้งกินทั้งเว้าพี่น้องทั้งหยอกกัน
โอ้ใจมึงไป
อุ้ยเนี่ยไม่มีอะไรอร่อยเท่าคุณเชียงโบนัตวันเลย
เปิดจังเดือนแล้ว
เปิด4 เดือน
ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้ ใกล้จะเลื่อนลงเรื่อง
เด้อเถอะ
น้องแม็กมีคนฝากของให้
เนาะนี่เนาะ
เอามาเก็บกันด้วยเขาเสียว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณเชียงโบนัตวัน
สูแต่สูเฮ็ดรายการมุกแป๊กนี่มันจะดังอยู่ที่กูว่า
แบบไหนแบบไหนเอก
สูสองคนน่ะนะ รายการมุกแป๊กไปจังซั่นแหม
อันแบมกับอันแบมกับอันนั้นน่ะ
แจงตั้งมุกขึ้นบัดนี้เรียนเองข่อยดังฟังของบ่อยากหวนแหม
เออ
โอ้ยเศร้าถอดสูเขาเลยว่าจังซี่
รายการมุกแปลกปฏิ
รายการมุกแป๊กไปจังซั่น
เออ
แต่งมุกขึ้นนะแหมไปทายกันอยู่หลังก๋วยเตี๋ยวมากินแต่ว่าเอามันเฮ็ดสู้พากันเฮ็ดอีหยัง ว่าหนีเนี่ยเจ้าจะมาเฮ็ดอีหยังว่าซั่นสิเอาลง TikTok คือใดบุ
เออ
สูคิดว่าคนสิหัวสูอยู่ตีกันเลยวาจั่งสิ
เออ
ก็เลยว่ามุกแปลกเขาวาจั่งสิ
<laughs>
เอาคนของว่าหย่อนแปลกนี่ละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันแม่ นี่แต่อันกุนเชียงเนี่ยอันแม่ไฟห้ามกินนะแม่ไฟน่ะ
ครับ
มันหวานกินมาได้มันหวานครับโอ้เลี่ยน
บ่แม่น
เอาแม่มักหวาน